สวัสดีค่ะอยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องแม่แม่สวัสดีค่ะ
จ้าอีหล่ามาทางไหน
ฮัลโหล หน้าคือปูด โอ้ยมันได้อยู่หมองดีแท้เนาะมื้อนี้
ไปอยู่น้ำกันเลยก็หนู
เขาไปซื้อผ้ายางมาแล้วเรียบร้อย
กินข้าวไปข้าวพานกินแล้วนี่
หนูกินแล้ว
ว่างของออก
ฝันตัวสิเว้าให้ฟัง
ฟันอีก
มันว่าหยังเอ่ย
ฝันไม่ดีเลย
เอา
ฝันเห็นหนูนั่นล่ะ
เป็นว่า
มาพี่สิเว้าสู่ฟัง
หนูพอได้
แม่แหม่มก็ฟังเด้อ
เออฟัง
โอ้ยคือมืดแท้อีหล่ะ
ฟันว่า
อันนี้
นั่งตำบักหุ่งเด้อ
เอ้ย ฝันเมื่อคืนอัน หนูเคยอยู่วงปองลางแม่นบ่ เออแล้วในฝันน่ะคือ เหมือนเรากำลังซ้อมเหมือนเรากำลังซ้อมโชว์อิหยังสักอย่างนี่แหละ ก็คือเครื่องเสียงอะไรมีหมดทุกอย่างเลยมีไห มีไหหมากกับแก๊บซุ้มวงปองลางทั้งหลาย เออแล้วหนูกำลังฮ้องหนูฮ้องแล้วหนูก็ฟ้อนแต่ว่าผู้ชายน่ะเอื้อยบ่รู้ว่าเป็นไผ แล้ว ในหั้นน่ะคือเอื้อยก็ฟ้อนอยู่กับหนู เอื้อยอยู่ในโชว์กับหนู แล้วบัดทีเนี้ย ฟ้อนไปแล้วเอื้อยสิไปดีดไห
เบย
สิไปดีดไหแล้วผู้ชายที่ว่าเป็นหมากับแก๊บที่ว่าอยู่ในไหน่ะ ตอนที่ในฝันน่ะ เอื้อยแล่นไปเขาอยู่ในไหแล้วไห
อยู่ในไหอะนะ
บ่อยู่อันข้างในวงไหแหมเออ แล้วเอื้อยก็แล่นไปอยู่ทางหน้า ไหมันสั่น ไหมันสั่นเอง บัดนี้ก็ได้ยินเสียงผู้ชายเขาว่าอิหยังเขาบ่พอใจเขาบ่พอใจอิหยังสักอย่างนี่แหละในฝันน่ะ
ผู้ชายคือผู้ใดคะ
บ่รู้ เป็นผู้ชายบ่ได้เฒ่าเสียงที่เว้าน่ะบ่ได้เฒ่าแต่บ่รู้ว่าผู้ใดเป็นคนเว้าในฝันเดะคือเขาบ่พอใจบ่รู้ว่าบ่พอใจอิหยัง คือ ถ้าในฝันนะก็สิตีว่าบ่พอใจว่าเรามาเออ
อืม
แม่ตื่นเบิด <laughs> เออ แล้วทีเนี้ย พอ อันนี้แล้วปึ๊บภาพตัดมาเป็น เอื้อยน่ะแล่นออกมาแล่นออกมาจากหม้องหั้น เขาเจ้า เขาเจ้ากำลังสิ งมสาวเอาปลาดุกแหม
ฮะ
ปลาดุก
ปลาดุก
แม่น ปลาดุกตัวนั้นมีเลือดนะ มีเลือดพร้อมแต่ว่าเขาเอาบ่ได้เขาเอามันบ่ได้
เขาคือมองเห็นมันได้วะ
เป็นหยัง
อืม
ก็ได้โซ่กับเนาะปลาดุกมีเลือด
ใช่ฝันเห็นปลาดุกมีเลือด
อ้อแล้วมีเลือดพร้อมมีเลือดเขาคือว่าเอา
วันนี้เขาเอาบ่ได้ แต่ว่าตอนที่หนูแล่นมาน่ะปลาดุกน่ะมันแนมหน้าหนูเดะ ในฝันน่ะ ก็เลยแล่นไกล
คำร้อนของนั่นแล้วเลยเด้อนี่
วันนี้ก็เลยอั่นเอามาเว้าให้ฟังว่า เป็นหยังคือได้ไปฝันพ้อซั้นเดะ
ฝันแบบนั้นมันไม่เชิงว่าฝันร้ายหรอกพี่ฝันดีอยู่ใช่
แม่นบ่
บ่ที่คนนั้นบ่พอใจคืออิหยังอะ
ไม่รู้ คือเขาเว้าขึ้นมาอยู่ซื่อซื่อเขาก็เว้าขึ้นมาว่าเขาบ่พอใจแค่นี้
นักร้องบ่คะ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ก็ยังว่าบ่รู้ว่าผู้ใด
คือเราซ้อมอยู่หม้องหั้นแม่นบ่ เออกำลังไปแล้วไหมันสั่น สั่นแบบเหมือนอะไรเข้าน่ะ เห็นบ่เวลาเขาถ่ายคลิปลงน่ะว่าผีเข้าอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้แหม เออ อันนี้มันสั่นเขา อั่น อยู่ซื่อซื่อก็เสียงผู้ชายซั้นดอก อยู่ซื่อก็เว้าขึ้นมาว่าเขาบ่พอใจ ไม่รู้ว่าไม่พอใจอะไร แต่ว่าอยากให้ไปเฮ็ดบุญ
นี่เด้แพงว่าสิไปไหว้ท้าวเวส
<chuckles> เออ
บ่ไปจักเที่ย
บ่ไป
อ๋อคือว่าสิให้ประชุมแล้วก่อนมันเพิ่นสิประชุมแล้วเพิ่นนัดประชุมทุ่ม 15อันนี้ทุ่ม10อะ
เดี๋ยวไหว้ตอนใดก็ได้ดอก อันนี้เราอยู่ใกล้อยู่
มีแต่แม่เฮ็ดให้มื้อนั้นใส่บาตรแม่ก็บอกให้จ่มหาเจ้ากรรมนายเวรจักจ่มบ่จ่มมีแต่แม่จ่มปาก
อืม เออ
จม ตลอดแพงเฮ็ดบุญแพงก็เฮ็ดแพงก็เว้าจั่งซี้ล่ะ
คือบุญเนี่ยมันต้องเฮ็ดอยู่ตลอด
แม่น
นี่จั่งอีฟุกจั่งซี้กับเอาเงินให้น้องใช้จั่งซี้ก็เป็นการเฮ็ดบุญเพราะว่าน้อง
เอาให้น้องตลอด
ใช่ๆแม่น
บ่มีพ่อบ่มีแม่
อืม เป็นการเฮ็ดบุญบ่ว่าเฮ็ดกับไผก็ช่าง
เห็นคนเร่ร่อนผู้ใดจั่งใดก็ให้
แม่น เฮ็ดให้แล้วแล้วก็บอกว่าอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าของ
การเฮ็ดบุญ
ให้เทวดารักษาเจ้าของ
อืม
ทุกคนน่ะมีเทวดารักษาเจ้าของทุกคน มีอยู่จักองค์ว่าสามองค์หรือห้าองค์นี่ล่ะ มีเบิดเดะ
อืม
เวลาแม่ทำบุญนี่แม่บ่เคยเอาให้เจ้าของจักเที่ยแม่เอาให้แต่ลูกเบิด
บัดเนี้ย
เอ่ยชื่อนามสกุลลูกอย่างเดียวแม่บ่เคยเอาเองจักเที่ย
อืม แล้วทีนี้หลังจากที่ว่าฝันเห็นปลาดุกแม่นบ่ ก็แล่นไปเขาเว้าให้ฟังเดะว่า ในฝันน่ะเขาเว้าให้ฟังว่าเขาสิจับเต่า แต่ในฝันน่ะคือมันเป็นปลาดุก บัดนี้ก็เลยแล่นไปเบิ่ง เอ้า หมา
หมาบ่ดำ
หมาแต่ว่า
หมาดำอย่าฝันเห็นเด้อ
หมาดำ
หมาดำกับปอบ
แต่ว่าตีนมันน่ะ แม่เห็นตีนเต่าบ่ เป็นตีนเต่า ตีนมันเป็นตีนเต่าแต่ว่าตัวมันเป็นหมา
เฮ้ย54ติ
แน่ แม่ตีเลขแล้ว
คิดว่าสิเป็นอิหยัง
แล้วก็เลย อั่น ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังว่าอยู่ซื่อซื่อก็ฝันเห็นแหม ปกติคือบ่ฝันเลย
ฝันร้ายกลายเป็นดีจั่งซั้นแหละ
โชคโชคหมานหมานต้อนรับเปิดวง
เพราะว่ามื้อนี้มันฝันเห็นพระสามคืนซ้อน มันได้กราบพระคือโชคแล้วถ้าเป็นแม่นี่คือโชครับโชคเอา
อืม อืม
แต่ว่าคันแม่น
อุ๊ย
แต่ว่ามื้อวานนี้หนูเพิ่งทักไปถามครูอยู่โรงเรียนว่า อั่น
เออ
สิไหว้พ่อแก่ตอนใด
อืม
แต่หนูสงสัย
แม่นอั่น
เออ
นาฏศิลป์แม่นบ่นาฏศิลป์มันก็มี
น้อยเออขนคิงลุก
มื้อใดเพิ่นสิไหว้
ขนลุกอีหลีแต่ว่าเมื่อวานนี้หนูขนลุกอีหลี
ปกติเขาก็ไหว้ทุกปีนะที่
อีหลี
ไหว้ทุกปีก็จั่งว่า
โรงเรียน
อืม
ปีนี้ถามว่าสิไหว้มื้อใดถามครูครูเลยว่าไหว้มื้ออื่น
อืม
ไหว้มื้ออื่นนี่
แม่นเลยว่าไปบ่ทันเลยว่าจะแวะไปคืออยู่ดีอะอยู่ดีหนูก็อยากทักไปถามว่าแม่สิพาพี่ๆไหว้
อ้อ
สิไปจั่งใดอะ
เอาพ่อแก่ลงมื้อใดไม่รู้นะแต่ว่าหนูสิยอมรับว่าหนูมาอยู่นี่อะหนูบ่เคยคิดพ้อพ่อแก่เลยเดะ
นี่
มีแค่มื้อวานนี้
เออนั่นแล้ว
แล้วเราเลิก
เพิ่งฝัน มื้อเช้า
แล้วหนูไม่ได้มาพูดให้ใครฟังด้วยว่าหนูทักหา
เออ
เขาเลิกแกล้งแล้วแม่นบ่ตี
นั่น
3บ่
แม่น
เลิกตี 3
แม่น
ทันบ่แต่ว่าเราไปน่ะเราไปรีสอร์ทนั่นแล้ว
ทัน ถ้าไปแวะน่ะทัน
เราเตอะให้เอื้อยแพ็คเลาจะเมื่อยบ่
ฮะ
ให้พี่แพ็คพาไปบ่
เอื้อยแพ็คพาไปต่อจากรีสอร์ทอั่นสารคามอะไปต่อ
อันนี้เขาถ้ามันผ่านร้อยเอ็ดมันก็แวะได้เดะ
บ่ได้ผ่านร้อยเอ็ด
บ่
คนละเส้น
คนละเส้นคนละเส้น
ถามพี่แพทได้ไหมหนูเนี่ย
เดี๋ยวแม่ไปถามไอ้แพ็คเลย
เออ
ถามไอ้แพ็คโดยตรงเลยให้แพ็คเว้า
ให้เลานอนพักให้พอพร้อมมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นแม่เติมน้ำมันให้เลาพาแวะเข้าไปในโรงเรียนจักคราว
เออ
บ่รู้อะเห็นบ่ที่หนูย้ำถามว่าเสียงผู้ชายคือผู้ใดน่ะ
เออก็จั่งว่านี่คืออยู่ซื่อเราก็ฝันแหมคือบ่ได้เว้าฮอดเลย
ไม่
เพราะว่าปกติน่ะเพิ่นสิไหว้ทุกปีแหมคันไปไหว้แล้วแล้วบัดทีนี้ก็จั่งโง่กลับขึ้นมางานน่ะนะ
อีหลี อุ๊ย
หรือว่า
มันเป็นความบังเอิญจังเลย
หนูเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นบ่พอใจ
ก็คิดเบิ่งเอาหั้นล่ะ
มันก็บ่มีดอกไม่มันอาจจะเป็นแบบฝันซื่อๆก็ได้แต่ว่า
เออ
แม่นอาจจะเป็นการ
แต่ว่าในฝันน่ะคือมันเป็นแค่เสียงเว้าขึ้นมาซื่อๆ
เว้า
บ่ทันมีอิหยังเออ
การเว้าอิหยังไปแล้วลืมบ่
เออลืมหยังอยู่บ่บ่เป็นหยัง
พฤติกรรมหรืออิหยังจั่งซี้การกระทำไปเฮ็ดอิหยังไว้บ่
โอ๊ยแมวมื้ออื่นไปไหว้ไปไหว้ไปเว้านำเพิ่นอิหยังที่
เอื้อยไปนำเด้อ
เดี๋ยวต้องถามไอ้แพ็คว่าถ้าไอ้แพ็คได้ไปส่งอะ
มันไกลปานใดวะร้อยเอ็ดสารคาม
บ่ไกล
ไกลเติบแล้ว
บ่
อำเภอ
เพราะว่ามัน
ไกล
หยัง
ออกไปเสอีกไกลแล้วเนาะบ่ไกลจั่งใดบ้านแม่มันติดเขตยโสพู้น
บ่ไกล บ่เห็นบ่อั่น เอื้อยเปียนั่น
อืม
ขี่มอไซค์เที่ยวตลอด
อันนั้นมันมาสารคามแต่อันนี้บ้านแพงอยู่รอบนอกแล้วก็ออกไปบ้านเราเส
เดี๋ยวต้องเช็กระยะ
แม่น
ต้องเช็ก
อย่างน้อยน้อยก็สิ60 70โลพู้นแหละ
นั่นล่ะ จั่งใดเราค่อยเว้ากันต่อเดี๋ยวเราค่อยมานึกอีกทีบ๊ายบายมื้ออื่นเราก็สิสำบายใจเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
มาอันเฮ็ดพวกอันผม
ไม่รู้แต่ปกติมันเขาเจ้าไหว้ทุกปีหนูก็ไหว้ทุก
อืม นี่ล่ะ
เอาไปก่อนบ่
หนูก็ไปหนูก็เอาบ๊ายบาย
เอา บ๊ายบายค่ะ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
หวังว่าจะบ่กลับ
สวัสดีค่ะ